อ้าว ชุดอะไรเนี่ย โอ้ ชุดใหม่ไดมอนด์รอยัล Oni SoulSeeker ผู้เฝ้าประตูโลกวิญญาณหนุ่ม ก็ชุดนี้เนี่ยมีชิ้นส่วนให้ตั้งห้าชิ้นส่วนเลยนะ แหม ออกจะเฟี้ยวนะ ชุดนี้ นี่มีเพ้นหน้าเพ้นตาด้วย โอกาสดีๆมีเพียงนิดน้อยนะครับผม เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า โอเค มาแล้ว สุ่มกันสิบใบแรก มา มา อย่างน้อยๆไม่น่าจะออกนะ สิบครั้งแรกเนี่ย อ่า ไม่ต้องลุ้นอะไรเลย ชิวๆไปครับผม เออ ชิวๆ มา รอบที่สอง รอบที่สอง ออกไหม ออกไม่ ออกไม่ เอ้ย เรทม่วงเอง ไม่ออกหรอ ฮะ สิบเก้าใบ รับของก่อนแล้วกัน เอาแบบให้มันเพิ่มไปก่อน อือฮึ มา ยี่สิบเอ็ดใบ สุ่ม มาแล้ว อ้าว ยังไม่ออกเว้ย ว่าจะหลอกกดครั้งเดียวหน่อย มา เฮ้ย ทองเหรอ ของเรททองเหรอ ผมนึกว่าเรทม่วง <laughs> ผมนี่ก็มั่วเหมือนกัน เอ้า โอ้โห เศษคริสตัล มาทำเป็ดทำไก่อะไรครับ ผมต้องการชุดอะครับ มา รอบสุดท้ายหรือเปล่า มา มา มาแล้ว มาแล้ว มันต้องมาแล้ว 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 เอ้ย แม่ นึกว่าจะออกยาก ไม่ว่าได้ทั้งประเทศนะ เออ สุ่มใบเดียวได้อะไรเงี้ย ทำไมผมสิบสี่สิบใบเลยเนี่ย แม่ มันก็ออกง่ายจริงๆอะนะ ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะครับผม โอกาสดีๆที่ผมจะมีบัตรฟรีนะ
ก็ไม่รู้ว่าลมใดพัดเจ้าผ่านไป ใจยังรักและเว้าวอนรอเธอกลับมา อ่ะ เป็นไง ทำเพลงเขาเสียป่ะเนี่ย ฮัลโหล เออ ก็ลุยกันในเกมดีกว่านะครับผมหลังจากรีวิวเอ้ยไปสุ่มชุดมา โอเค ด้านหน้ามีสองสามตัวเลย แม่ ผมเนี่ยอาจจะฝีมือเหมือนเดิมนะ เพราะว่าหรือว่าต่ำลงก็ไม่รู้นะครับผม เออ ไม่ได้เล่นประมาณ เกือบเดือนอ่ะ เออ อุ๊ย ไม่เอาไม่ โอ้โห เหมือนเห็นนะครับ เหมือนเห็นนะ เอ้า หวัดดี หวัดดีไม่หญิง เอาหญิง เอ้า นิ่งทำไมอะพี่น้อง เอ้า เขานิ่งทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจเลย เขา เขาจะย่อเป็นเพื่อนหรือเปล่า แหม เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ย เออ ลืมแล้วเนี่ย เพราะว่าไม่ได้เล่นแบบจริงจังเลยนะ ไม่ได้เล่นจริงจังประมาณ เอ่อ เกือบเดือน เกือบเดือนเลยคุณผู้ชม โอ้โห ปกติเล่นแต่ สี่วีสี่ ไง อ๋อ ศพ ศพ จังหวะนี้ ต้องมีคนมาแล้วแหละ ต้องมาแล้ว เอ้า อ่ะ ขอรอก่อน เอาไม่มาจริงวะเฮ้ย เฮ้ย ศพทั้งศพอ่ะนะ ยิงไว้ไม่เก็บแล้วนะ โอเค ระหว่างรอนะครับ <laughs> ผมจะรอต่อไปดีไหมเนี่ย ก็พูดถึงชุดนี้นะ รู้สึก รู้สึกสวยนะ ผม ผม ผมรู้สึกส่วนตัวนะผม ถ้ามีสิบคะแนนผมให้ประมาณสักแปดนะครับผม ทำไมให้แปดเหรอ เพราะว่ามัน อ่ะ ก็อยากให้ เออ แค่นั้นแหละ ก็อยากให้แปดอ่ะ ไม่อยากให้สิบอ่ะ เพราะว่ามันอาจจะเปลืองตังค์ เนาะ จี เอ็ม คุ้ม จี เอ็ม คนเดียวเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ได้คุ้มเราเลย โอ้โห โอ้ย คน คน <laughs> แม่ คุ้ม จี เอ็ม คนเดียวเลยอ๋อ เราไม่ได้คุ้มความคุ้มเลย อ๋อ ว่าแต่มัน ไอตัวเมื่อกี้มันจะมาทางนี้หรือเปล่า มาไหม ฮัลโหล โอเค เดี๋ยวเราขอดักที่ที่ดีกว่านี้ดีกว่า อ่า ริมรั้ว ฉันยืนยิ้มที่ริมรั้ว เออ ไม่น่ามานะ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> เนี่ย ออกขวาดีกว่านะผม เผื่อทางซ้ายมี เดี๋ยวทาง ทางหลังมีอะไรเงี้ย เราจะหลบไม่ทันนะ เอ้ย เดี๋ยว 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 วิ่งมาอย่างงี้ สับยิง สับยิง เอ ดับเบิลยู เอาสับ <laughs> เอาไม่โดน อะไรของผมเนี่ย ฮัลโหล ผมยิงอะไรของผมเนี่ย ฮะ โอ้โห ไม่ได้เล่น เอ ดับเบิลยู นานแสนนานนะ โอ้โห มากกว่าหนึ่งเดือนเลยด้วย ยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย ปกติเล่นแต่ สี่วีสี่ ไง ไม่ได้เล่น อ่า โดดร่มไง สับ อื้อหือ ไม่โดน เนี่ยสับช้า ไม่ได้เล่นนานแล้ว เอ ดับเบิลยู เอ้า ไม่โดนอีก โอ้โห โอ้โห ยิงลม ยิงลม ยิงลมผมคมกริบ เออ แม่ นึกว่าจะไม่ตาย แม่ นึกว่าจะให้ยิงลมตลอดกาล แม่ นึกว่าเรียนวิชานินจาคาถาหลบกระสุน ที่ไหนได้ผมยิงไม่โดนเองนั่นแหละ <laughs> ฝีมือก็จะตกตกหน่อย เฮ้ย เฮ้ย วาร์ป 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 ไอ้ ไอ้นี่วาร์ป โอ้โหย รู้ปะเนี่ย เราเปิดจุดไปแล้ว ขอยืนระยะหน่อยนะครับผม เอ ดับเบิลยู ถอยมาก่อน โอเค มา เอ ดับเบิลยู แล้วเมื่อกี้ไอ้นั่นมันทำอะไรวะ ไอ้เสื้อดำเนี่ย อยู่ดีก็ไปซ้ายไปขวา สับยิง โอ้โห โดดเป็นจิงโจ้ สับไปอีกหนึ่งดอก แตกไปครับผม แม่ขนาดไม่ได้เล่นนานแล้วนะ เอ ดับเบิลยู เนี่ย ถือว่าเป็นความโชคดีนะที่ยังยิงโดนอยู่เนี่ย <laughs> แม่ปกตินี่ไม่ได้จับเลยนะ เอ ดับเบิลยู เนี่ย อุ้ย เอส วี ดี โอ้กดสาม เอส วี ดี เล่น เอ ดับเบิลยู ดีป่ะเนี่ย <coughs> เล่นดีเป้าหมากระสุนเหรอ เอ็กซ์ เอ็ม แปด แล้วกัน <laughs> โอ้โห เอ วี ดี ยังไม่ได้สุ่มสกิน มา อ๋อ ไอ้นี่ ไอ้นี่วิ่งขึ้นเขา สับยิง สับยิง อู้ โอ้โห แม็กหมด แมกกาซีนไม่มีหรือเปล่าเนี่ย แม่ โอ้โห พลาดเลย โอเคครับ หลังเสาครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไงครับ เอาโพโพโพ โอ้ สโคปไม่โดน วิ่งฉีก วิ่งฉีก โอ้ ค้าง <laughs> แม่อยู่ดีค้าง ประตู ผมลังเล เอ ดับเบิลยู อยู่เนี่ย ผมจะใช้ดีป่ะเนี่ย <laughs> โอเค ไม่ใช้แล้วกัน โอ้ อยู่ไหน หลังไอวอล ไอซ์วอล ไอซ์วอล ก็ อืม อยู่ไหนวะ ไม่ซูมไม่โดนเลยเนี่ย โอ้โห เมืองเดียว ผมอยู่เมืองเดียว ผมยังไม่ได้ออกไปไหนเลยเนี่ย คนมาเรื่อยๆเลยวะ โอ้โห โคตรลังเล เอ ดับเบิลยู <laughs> ตัดใจจาก เอ ดับเบิลยู เถอะ <laughs> เอากระสุนมาด้วย แม่จะแลกดีกว่า เอากระสุนทิ้งดีกว่า เออ จะได้ไม่ลังเล เออ เอาแล้วใครเอารถมาจอดเนี่ย เป็นกับดักหรือเปล่า ใครเขาดักเรา ใครดักเรา มีวะเนี่ย ฮัลโหล อ้าว เกาะสามตัวใหม่ สวยพี่ช่วย เฮ้ย มีรถมา เกาะสามยังอยู่ หมวกสามก็ยังมี แล้วเขาเอารถมาจอดทิ้งทำแมวอะไรวะเนี่ย เออ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเทียนไขกันไกรตะบงตะไบอะไรไม่รู้ <laughs> โอเค ออกเดินทางกันต่อเลยดีกว่านะครับผม แหม อยู่เมืองเดียว ตอนนี้เหลือแปดคนไปแล้ว เออ ไวไปนะ เขาไปเดือดกันตรงไหนอ่ะ อ่า บิวาสกิเหรอ ผม ผมได้แค่สามคิวอะ อาจจะประมาณห้าคนมั้ง ไม่แน่ เมืองพีคอาจจะเดือดยัง ยังเดือดอยู่เหมือนเดิมก็ได้นะ โอ้โห วิ ด้านหน้า ด้านหน้า มีกล่องฉบด้วย มีกล่องฉบ โอ้โห เขาเดือดกันตรงนี้เหรอ เขามา เขามาเจอกันได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> เขาจะมาอัพเกาะเหรอ เนี่ย โอ้โห เยอะเหลือเกิน กล่องศพ เฮ้ย กล่องศพ เฮ้ย กล่องศพเยอะไป บางทีอะนะ แต่เราก็ไม่ได้เจอคน แถวนี้มีหรือเปล่า อุ๊ย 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 เห็ด โอ้โห นึกว่าคน แม่ จี เอ็ม หลอก จี เอ็ม หลอกดาว คุณหลอกดาวแล้ว จี เอ็ม ฮัลโหล โอเค เราจะมุ่งหน้าขึ้นปีกกันเลยดีกว่านะครับผม เผื่อจะมีใครสักคนที่ยังรอคอยเราอยู่ มา เมื่อกี้ไปเช็คโดรนมา รู้สึกว่าจะมีด้านโรงเรียนนะครับผม โรงเรียนของเราน่าอยู่ ครูใจดีทุกคน เฮ้ เกี่ยวไหมนะ มีโรงเรียนกับ อ่า บ้านเขียวนะครับผม ผมจะอ้อมไปด้านล่างครับผม เดี๋ยวไป ไปดูโรงเรียนก่อน ไปดูไอ้ตัวอยู่โรงเรียนมันยังอยู่หรือเปล่า อยู่ปะเนาะ อยู่ปะเนาะ ไปไหนแล้วนะ ไปไหนแล้ววะ เอ่อ ไปนั่งพักใจตรงนี้ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผม เออ เอาด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้ามาแล้ว เฮ้ย กดสโคปไม่โดน โอ้ อะไรกันครับเนี่ย อุ้ย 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 หลัง หลัง บ้านไหน มา ผมว่า ผมว่าบ้านกลาง อ่า มีหนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง โอ้โห กระทะ กระทะ กระทะวัดไหนมาเนี่ย โอ้โห อย่าง อย่างหนาเลยนะ แม่ขลังจริงๆ เฮ้ย ทำไมวงไปนู่นน่ะ โอ้โห ผมขอออกฝั่งนี้เลย ทำไมเว้ย ทำไมผมไม่อยู่โน่นแต่ ตั้งแต่แรกอะ ทำไมผมไม่อยู่โน่นตั้งแต่แรก ผมต้องย้าย position ผ่าหมอก ฝ่าหมอก ผ่าดง อะไรไม่รู้แหละ เออ แล้วก็มีบ้าน บ้านใหญ่อีก ไม่ บ้านกลาง บ้านกลางไม่ใช่บ้านใหญ่ แต่บ้านกลางหรือบ้านใหญ่เนี่ย คุณผู้ชมเรียกอะไรก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะ ผม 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 ผมจำไม่ได้ <laughs> จะพูดติดอ่างทำไมเนี่ย อ๋อ หมอก ดูหมอกเซ โอ้โห วงท้ายๆยิ่งแรงนะ แทบจะไม่กล้าฝ่าวงไปเลย ด้านซ้ายก็เหมือนจะโดนนะ วิ่งตรงไหนดีคุณผู้ชม เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งก็แล้วกัน ผมขอรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอดูบ้าน บ้าน บ้านกลาง ขอดูบ้านกลางก่อน เฮ้ย สรุปผมจะเรียกบ้านใหญ่หรือบ้านกลางเนี่ย ผมไม่เข้าใจอีกแล้ว โอ้ยปวดหัว ปวดหัว <laughs> ไม่น่าจะอยู่แล้วนะ ไปดีกว่า ไม่น่าจะอยู่แล้วนะ ชปับ ชืบ อ้าว อยู่เปล่า อยู่เปล่า ฮัลโหล เฮ้ย ตรงนี้วงพอดีเลย ออกด้านนอกก็ไม่ได้ ซ้ายขวา หน้าหลัง มาหมด ยังเป็นด้านหลังไม่มีอ่ะ เอาแล้วไม่ล็อก อื้อหือ กดสโคปไม่โดน โอ้โห ช่วงนี้แบบเล่นแปลกๆหน่อย ช่วงนี้เล่นโคตรแปลก เดี๋ยวรอวงก่อนครับ อ่า ผม ผม ผมคิดว่านะ ผมต้องรอ อ่า หลังหินวิ่งออกไปก่อน แล้วผมถึงจะวิ่ง แต่ถ้าเขาไม่วิ่งเนี่ย ผมเนี่ยจะอ้อมไปด้านหลังเนี่ย เนี่ยขวามือเนี่ย ผมจะอ้อมเลย เดี๋ยวรอ cooldown skill อโลกด้วย อ่ามีสองแผนนะ แผนซ้ายกับแผนขวานะครับผม ถ้าแผนโบราณนั้นเป็นการนวดนะครับผมแหม มุกอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ในแผนแรกครับคุณผู้ชม ไปแล้วโอ้โหเฮ้ยด้านหน้ามีคนว่ะตั้งไอวอลด้วย มาแววมาแวว เฮ้ยวงอยู่ตรงไหน เอาระเบิดไปชิมก่อนนะเอามันอยู่มันอยู่ขวาดีกว่า เฮ้ยมันอยู่ขวา โอ้โหตรงนี้กับระเบิดใครวะเนี่ย <laughs> ใครเขาเล่นวางกับระเบิดกลางทุ่งผมเอาแล้วผมไม่กล้าวิ่งเลยนะ โอ้โหไอ้นี่เป็นงานนะไอ้นี่เป็นงานว่ะ เขาเข้าวงไปแล้วอะ เสียระบบเลย ผมต้องดันเข้าไปเท่านั้นระเบิดผมก็โยนเล่นไปเมื่อกี้อุ้ยโดนหลอยอ่ะ โอ้โดนหลอยโดนหลอยใจเย็นใจเย็นโอ้โหมาหมดเลยมา มาสับสับเอือ โอ้โห ไม่ <laughs> ถึงว่ายิงติดพิษรัวๆนึกว่ายิงได้รัวๆที่ไหน วี เอส เอส ปะโท